เรามาชมแมตช์การแข่งขันครับ ระหว่างโนนงิ้วคุ้มเหนือกับโนนงิ้วคุ้มใต้ครับโนนงิ้วคุ้มเหนือนี่เสื้อสีชมพูครับ ส่วนโนนงิ้วคุ้มใต้นี่เสื้อสีฟ้าครับ ตอนนี้บอลยังชุลมุนอยู่ครับ โอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ นะครับเป็นคุ้มเหนือพังประตูก่อนครับ
สีชมพูนำไปแล้วครับ
สีชมพูครับคุ้มเหนือ
1-0
คุ้มใต้จะแก้เกมยังไงครับ
มาทีเหลือเกื้อใกล้แดงสิบ ดูลูกดูบอลดูบอลลูกดูบอล
นะ ครับ เสียประตูไวไปนิดนึงครับไม่ถึงนาที มาดูว่าคุ้มใต้สีฟ้าจะสามารถแก้มือได้ไหมเปิดบอลไหมครับ
ชมพูไงชมพูไงชมพูสีฟ้าไปแล้วครับ โอ้ ลงเร็วนะชมพู เร็วนะโอ้ย ชมพู
โอ้โหลงครับ
ไปไหนสีฟ้ายังไงยังไงต่อ ชมพูนะชมพูชมพูชมพู สีฟ้า
กองเชียร์แน่นสนามครับวันนี้
ชมพูเร็วเร็ว
เตะไป เอาใจกองเชียร์ครับ
ครับลูก
กองเชียร์อยู่ฝั่งโน้นบอลก็ไปฝั่งโน้นครับ
เตะเลยเตะเลย เอาเฮ้ย เอา เร็ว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 สีฟ้า
ยังไม่พ้นปากประตูตัวเองครับ
ชมพูชมพู
โอ้ย
สีฟ้าเลย
ครับ
เอาชมพูชมพู
คุมเหนือยังได้บอลครับคุมเหนือยิงก็โหโดนดักได้ครับ
ชมพู ชมพูเลย
คุ้ม
ชมพู ไปแล้วครับ
บอลมาฟังคุ้มเหนือครับหาแล้วครับคุ้มเหนือแย่งกันเอง คุ้มเหนือแย่งกันเองครับตอนนี้คุ้มเหนือแย่งกันเอง คุ้มเหนือไปต่อครับ ไปแล้วไปแล้ว ยิงโอ้2-0ครับแม่คุ้มเหนือ นี่เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้นักกีฬาคนนี้ครับ โอ้โห บ่ได้บอลนะมูครับพี่น้อง นักกีฬาบ่ได้บอลนะมู ว้าย บ่ได้บอลนะมูเลย
น้ำหรือเปล่า น้ำครับน้ำขอน้ำเลยครับขอน้ำน้ำไม่
นักกีฬาหิวน้ำครับนักกีฬาหิวน้ำ
น้ำน้ำด้วยครับเซฟน้ำด้วย ครับครับนั่นแหละครับ
คุ้มใต้เป็นฝ่ายเคลียร์ครับ
เล่นก็เล่นไปก่อนครับ
เอาละคุ้มเหนือยังแย่งกันครับ
ลุยต่อลุยต่อ
คุ้มใต้จะตีเสมอได้หรือไม่
โอ้ สีชมพูสกัด
โอ้
เอาไปเอา
ล้มลุกคลุกคลานครับ
กรรมการไม่ให้
เป็นคู่ที่ล้มลุกคลุกคลานมาก
บอลยังไม่นิ่งนะครับสีฟ้าได้
ๆคุ้มใต้จะเป็นฝ่ายได้เล่นครับ
บอลยังไม่นิ่งนะครับกรรมการไม่เล่น
ครับคุ้มใต้เตะขึ้นมาให้คุ้มเหนือคุ้มเหนือสกัดไม่ได้ คุ้มเหนือยังได้บอลยังครองบอลอยู่คุ้มเหนือจะยิงประตูที่3หรือไม่โอ้โหล้มไปก่อนคุ้มใต้สกัดบอลออกมาคุ้มเหนือเตะ สกัดบอลได้ คุ้มเหนือมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วโอ้ คุ้มใต้ได้แต่ยืนมองครับแม่
แม่ตุ้มใส่ไปแล้ว
ครับ
สามลูก ชมพูถอยแล้วชมพูถอยแล้ว รู้ไม่เตะไปเตะบอล อ้าว สีฟ้า
อันนี้มาจับไหลนะครับนี่มาจับไหลนะครับนี่
ครับ
ไปแล้วครับ คุ้มใต้เตะขึ้นไปเอาครับ
ชมพู ยิงรู้ครับ สีฟ้าไงตามมาหรือเปล่าชมพูไปแล้วประตู
โอ้เป็นการป้องกันสกัดกันไว้อย่างดีครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย ไม่จับลุงไม่จับไปเลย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  เร็ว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 ไปเร็วไปเร็วยิงเลยไปยิงยิงเลยไปยิง
โอ้โห เหนือสกัดบอลยังไม่เข้าครับ คุ้มเหนือมาบอลมาครับ
ไปไปเอาไปเอาไป ไปแล้ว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  ไปแล้วเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย ไป ไป ติดสีชมพู ชมพูตะบอล ไปแล้ว ไม่รู้มาจากไหนครับ ไปทางไหน ถอยบอลออกไปก่อนดี บอกกันลูกบอกกันเข้ามาในสนามกันลูก
บอลออกคนไม่ออกครับ
เข้ามาในสนามกันลูกเลย
บอลออกคนไม่ออกครับ
เกมยังไม่จบครับเกมยังไม่จบ
กรรมการงงครับว่าทีมไหนเอาออกทำออกครับ <laughs> คุ้มใต้จะเป็นฝ่ายเปิดบอลออกมาครับแม่ให้คุ้ม หมดเวลาการแข่งขันครับแม่นะครับก็เป็นฝ่ายคุ้มเหนือครับที่เอาชนะคุ้มใต้ไปได้ โอ้ยเมื่อย